สวัสดีค่ะ Admin Ploy กลับมากับการรีวิวหนังสือสุดเจ๋งในวันนี้นะคะ หนังสือที่เราเลือกมาคือ นำยังไง ได้ทั้งใจ ได้ทั้งงาน Leaders Eat Last โดยผู้เขียนไซม่อน ซิเน็กค่ะ เป็นหนังสือแนวพัฒนาตนเองและธุรกิจที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นผู้นำที่ดี และทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งค่ะ มาดูกันว่าทำไม Admin Ploy ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงทฤษฎี หรือกฎเกณฑ์การเป็นผู้นำทั่วไป แต่กลับพาเราไปสำรวจถึงความสำคัญของความรู้สึกปลอดภัยในองค์กร ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างทีมงานที่เชื่อใจและพร้อมทำงานไปด้วยกันค่ะ ในฉากนี้ Admin Ploy จะสมมติว่าเราอยู่ในบริษัทเริ่มต้นแห่งหนึ่งที่กำลังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารในทีมค่ะ ในห้องประชุม เราจะเห็นตัวละครหลักคือนัทผู้จัดการทีมที่พยายามเพิ่มแรงจูงใจให้กับสมาชิกในทีม โดยการเปิดใจพูดคุยและรับฟังความคิดเห็นของทุกคน ขณะที่สมาชิกในทีมรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจว่าจะพูดออกไปได้หรือเปล่าค่ะ นัทเริ่มต้นการประชุมด้วยการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ในกองทัพเรือที่เขาเคยทำงานมาก่อน ว่าเขาเห็นว่าความเชื่อใจระหว่างผู้นำและสมาชิกทีมช่วยให้เกิดความเข้มแข็ง เล่ามาถึงตอนนี้ทำให้ทีมดูสนุกสนานขึ้น ทุกคนเริ่มกล้าพูดมากขึ้น และบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ที่แต่ละคนมีค่ะ ความตื่นเต้นเกิดขึ้นเมื่อสมาชิกในทีมคนหนึ่งอย่างนุชบอกว่าสิ่งที่นัทพูดทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น และอยากให้ทีมจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ดีๆ บนพื้นฐานของการแบ่งปันค่ะ ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถึงตอนนี้ทีมก็ได้พัฒนาทักษะในการร่วมมือและแบ่งปันกันได้ดีขึ้นค่ะ จากซีนนี้พวกเราจะเห็นว่าในหนังสือเล่มนี้ไซมอนพูดถึงความต้องการความปลอดภัย ที่จะเป็นตัวจุดประกายให้เกิดการสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งขึ้น รวมถึงการสร้างวัฒนธรรมที่ให้คุณค่าในการทำงานร่วมกันค่ะ เนื้อหาในหนังสือเน้นว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การบริหารจัดการเพียงอย่างเดียว แต่คือการเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ตาม สามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้ทีมงานรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งไปกับองค์กร ซึ่งจะทำให้ทุกคนฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า และร่วมมือกันสร้างองค์กรให้กลับมาประสบความสำเร็จค่ะ Admin Ploy ชอบลีลาการเล่าเรื่องและตัวอย่างจากชีวประวัติของคนในองค์กรที่ประสบความสำเร็จในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าแนวคิดเหล่านี้นำไปใช้จริงได้อย่างไร แต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีบางจุดที่รู้สึกว่าเนื้อหามันซ้ำซากในบางมุมค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่อยู่ในบทบาทผู้นำ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังมองหาวิธีในการพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้น Admin Ploy จะให้คะแนน 4.5 เต็ม 5 ค่ะ เพราะแม้จะมีบางส่วนที่อาจซ้ำซาก แต่สารที่ถูกส่งมานั้นชัดเจนและมีประโยชน์มากๆค่ะ สรุปแล้วนำยังไง ได้ทั้งใจ ได้ทั้งงาน จะพาเราไปสู่การเข้าใจถึงความสำคัญของผู้นำที่ดี และวัฒนธรรมการทำงานที่เสริมสร้างร่วมกัน เมื่ออ่านแล้วจะรู้สึกได้ถึงแรงจูงใจที่มีต่อการเป็นผู้นำจริงๆ ค่ะ หากคุณรู้สึกสนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถไปหาซื้ออ่านได้เลยนะคะ Admin Ploy จะทิ้งลิงก์ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ก่อนจากกันไป แอดอยากจะถามทุกคนว่า คุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวคิดนี้บ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมา รักกะกบค่ะ